อะไรของโอปอก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด จะพังแล้วก็พอ โอปอ โอปอร่า โอปอ
อะไรอีก
จะไปไหน
ข้างนอก
ไปไหน
จะไปข้างนอก
ไปไหนที่มันดึกแล้วแล้วหยุดก่อนคืออันนี้คือ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอปอร่า เขาต้องการอะไร พ่อแม่ก็มีตังค์ให้ บ้านก็มีธุรกิจต้องไปทำงานอะไรก็ไม่รู้บริษัทกิ๊กก๊อกไร้สาระ ทำอะไรมา
ฉันไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรได้ไงเห็นมีคนบอก
แล้วคือวันเนี้ยพี่เข้ามา แล้วก็มาวีนเหมือนเมื่อวานอีกแล้ว คือเข้ามาก็ไม่เคาะไม่อะไรเลย เดินเข้ามาพรวดพลาดแล้ว คือหนูรีบอยู่แล้วอยู่ๆพี่ก็มาแบบ ถ่วงเวลาไว้อะ
เนี่ย สามพันสี่พันมีแบงค์ห้าสิบมีแบงค์ยี่สิบด้วย ยังไม่เห็นต้องทำงานอะไรเลยเราเอาเวลาทำงานนะคะ ไปช้อปปิ้ง พ่อแม่เราให้ตังค์มาให้เราอยู่สบายไม่ใช่เราไปลำบากไปทำงาน
ก็เงิน
เงิน
อืม
จาก
ทำงาน หนูไม่เข้าใจเลยว่าพี่เป็นอะไรช่วงนี้แบบวีนบ่อยมาก หนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็แค่อยากไปทำงานอะแล้วพี่มาห้ามหนูเพื่ออะไร หนูก็อยากช่วยพ่อแม่
ทำงานอะไร
เอ้า
ไร้สาระ
หนูโตแล้วค่ะ หนูไม่จำเป็นต้องบอกพี่
โตอะไรนี่โตกว่านี่เกิดมาก่อนค่ะบ้านเราตังก็พอใช้ค่ะจะทำงานอะไรบ้าๆบอ
แต่พี่บอกทำไมต้องช่วย ใช้เงินไปสิมีเงิน ฮัลโหล ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะพี่ จะมาใช้เงินอะไรก่อน
ๆไร้สาระมาก บ้านเราก็มีเงินพอใช้ค่ะ
หนูไม่ฟังละ
แล้วเดี๋ยวนี้นะคะเป็นเด็กก้าวร้าวฟึดฟัดเหวี่ยงแค่บอกว่าทำอะไรมา ลน ลุกลี้ลุกลนรู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆเนี่ยถ้าอยากอยู่อย่างนี้นะอยู่กันพวกนี้ไปเถอะอยากทำใช่ไหมก็เอาไปเป็นพวก
หนูก็แบบไม่เข้าใจเลย
เนี่ยอยู่กับของพวกนี้ไปเถอะนี่ไม่เคยทำลายน้องเลยไม่เคยเขวี้ยงข้าวของอะไรมาทำอย่างนี้ นี่เสียความรู้สึกมาก เดี๋ยวของพวกนี้ไป ถ้าอยากอยู่ชีวิตอย่างนี้นะ
อะไรของพี่เนี่ย
ก็เลิก
อยู่เข้ามาก็มาวีน อะไรเนี่ยเงินอะไรก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงก็อยากได้ของคนนี้ก็ถ้าอยากใช้ชีวิตอย่างนี้ ก็ใช้ไปเถอะแล้วเลิกไปไฮโซซะ
แค่นี้นะคะ
ก็เลิกนะ เป็นไฮโซอ่ะ ออกจาก INDYCITY ไปเถอะ แล้วหยุดถ่ายด้วย ก็ต่อไปคงไม่มีแล้ว OPALRA INDYCITY แค่นี้ก็ จบ
แล้วคืออะไรเข้ามาวีน หยุดถ่ายค่ะ เจอกันใหม่ มาเคลียร์ค่ะ